ว่าสมัยก่อนยังไม่มีโฟโต้ช็อปจะเอาพระมาติดอย่างนี้ได้ไงเขาวางเรียงก่อนไว้แล้วค่อยถ่ายรูป
ใช่ วางบนรูปอะพี่เห็นไหม
เขาเอาพระจริงๆอะวางบนรูป
อ่า ชัดเจนเลยนะ อืม
แล้วเขาก็ถ่าย
อืม เห็นภาพเลย อืม
ไม่มีอะไรหรอกครับคือคนพวกนี้ก็ไม่รู้ว่า อะไรรังสรรค์ความคิดเขามาให้ทำลายวัตถุมงคล
อืม
นะด้วยความรู้น้อยของเขาจะเรียกรู้เท่าไม่ถึงการก็ไม่รู้จะใช้คำนี้ได้หรือเปล่า
ไม่เหมือนตัดต่อเลยครับ
ไม่ตัดต่อหรอกครับก็นี่ก็นะก็เป็นภาพเก่าผมพยายามจะเก็บหลักฐานต่างๆไว้ให้ได้เห็นเนี่ยตาแผ่นดินเห็นปะแบบนี้ก็มี มาแบบนี้มาตกอยู่ที่
อืม
อันนี้ยุคเก่าเลยนะแล้วก็มียุคปี95จริงๆมาตกอยู่ที่วัดเขาสะพายแล้ง
ใช่ อืม ใช่พี่ตกอยู่ที่ห้วยกระบอก
ที่ห้วยกระบอก
ห้วยไผ่แล้งอ่า
นี่ฮะเนี่ยเอกสารการปลุกเสก
อืม
ปี18ก็ยังมีการปลุกเสกอยู่นะ
ใช่
เนี่ยปู่โต๊ะกเสก
อืม
พ่อเสงกเสกพ่อมิ่งวัดกกกเสกพ่ออุตมะเห็นไหม
อ่าโอ้โหชัดเจน
พ่ออุตมะนี่พลาดไม่ได้เลย
อืม อืม โอ้โห
พอศิลปะเรียรายเนี่ยก็เอกสารการเสกเขาก็ชัดเจนเพราะกี่หูช้าง
ชุดเดียวกันเลย อืม
เห็นไหมครับเอกสารของผู้จัดสร้างท่านชายกตุเลิก
อืม
ก็มี เอาง่ายๆนะไม่มีเอกสารการเสกวัตถุมงคลสมเด็จอะไรชัดเจนเท่า95อีกแล้ว
อืม ชัดเจนครับว่างๆเข้าห้องสมุดกันบ้างนะครับ <laughs> สวัสดีพี่ยุ้ยสลีจ้า
สวัสดีครับนี่ เนี่ย เอกสารเอาง่ายๆนะ สมเด็จที่คุณเล่นกันแพงๆอ่ะยังไม่มีเอกสารชัดเจนเท่านี้เลยเพราะปี95เป็นปีสำคัญ
ได้ ทุกวันนี้คนที่ตีตาแผ่นดินเก๊ชีวิตเจริญลงทุกวัน ผมเชื่อครับอาจารย์
อ้าวก็ถ้ายัง ไม่ขอเข้ามา ชีวิตก็น่าจะยากนะมันเหมือนกรรมติดตัว
อ่า ใช่ โอ้โห
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป HK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย
อืม
เนี่ยตาแผ่นดินเนี่ยพิมพ์แหวกม่านก็มีนะ
อืม09
ฉะนั้นตาแผ่นดินเนี่ยไม่ได้มีแค่พิมพ์แบบนี้อย่างเดียว
อืม
นะพิมพ์แหวกม่านก็มี
ใช่
อันนี้เป็นศูนย์เป็นวัดอรุณ
อืม โอ้นี่09
09ตาแผ่นดินเล็ก
พอขายเซครับรุ่นนี้ ตอนนี้สดๆใช่เปล่าครับใช่ครับพี่ชาลาลัย
ตอนนี้สดครับ
พี่ชัยลาลัย เนี่ยมาดูย้อนหลังบ่อย
นี่เห็นไหมเขาก็มีในพิธีปี09สร้างขึ้นครบ100 ปีของพระเครื่องสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีเพื่อเป็นอนุสรณ์นี่ไงสร้างทั้งหมด 84,000 องค์
อืม
เห็นไหมครับเนี่ย ปี09เนี่ยเขามีข้อมูลการสร้างของเขาชัดเจนว่ามีหลวงพ่ออะไรเสกบ้าง
อืม
นะแล้วก็ก่อนปี09เนี่ยก็มีในรูปถ่ายปู่นาค เห็นไหมครับดังนั้น สมัยนี้ตีสมเด็จหลวงปู่นาคเป็นพระเก๊เก่าไปซะแล้ว
ที่เก่า อ่า
เราต้องไม่ให้ใคร มาพูดทำลายวัตถุมงคล กันง่ายๆ นะครับก็สมัยก่อนมีอะไรนะที่ก็บอกว่าผมไปตัดต่อทำเอกสารเท็จ
อืม
ว่าสมัยก่อนยังไม่มีโฟโต้ช็อปจะเอาพระมาติดอย่างนี้ได้ไงเขาวางเรียงก่อนไว้แล้วค่อยถ่ายรูป
ใช่ วางบนรูปอะพี่เห็นไหม
เขาเอาพระจริงๆอะวางบนรูป
อ่า ชัดเจนเลยนะ อืม
แล้วเขาก็ถ่าย
อืม เห็นภาพเลย อืม
ไม่มีอะไรหรอกครับคือคนพวกนี้ก็ไม่รู้ว่า อะไรรังสรรค์ความคิดเขามาให้ทำลายวัตถุมงคล
อืม
นะด้วยความรู้น้อยของเขาจะเรียกรู้เท่าไม่ถึงการก็ไม่รู้จะใช้คำนี้ได้หรือเปล่า
ไม่เหมือนตัดต่อเลยครับ
ไม่ตัดต่อหรอกครับก็นี่ก็นะก็เป็นภาพเก่าผมพยายามจะเก็บหลักฐานต่างๆไว้ให้ได้เห็นเนี่ยตาแผ่นดินเห็นปะแบบนี้ก็มี มาแบบนี้มาตกอยู่ที่
อืม
อันนี้ยุคเก่าเลยนะแล้วก็มียุคปี95จริงๆมาตกอยู่ที่วัดเขาสะพายแล้ง
ใช่ อืม ใช่พี่ตกอยู่ที่ห้วยกระบอกตำบลห้วยกระแล้งอ่า
ที่ห้วยกระบอก นี่ฮะเนี่ยเอกสารการปลุกเสก
อืม
ปี18ก็ยังมีการปลุกเสกอยู่นะ
ใช่
เนี่ยปู่โต๊ะกเสก
อืม
พ่อเสงกเสกพ่อมิ่งวัดกกกเสกพ่ออุตมะเห็นไหม
อ่าโอ้โหชัดเจน
พ่ออุตมะนี่พลาดไม่ได้เลย
อืม อืม โอ้โห
พอศิลปะเรียนลายเนี่ยก็เอกสารการเสกเขาก็ชัดเจนเพราะกี่หูช้าง
ชุดเดียวกันเลย อืม
เห็นไหมครับเอกสารของผู้จัดสร้างท่านชายกตุเลิก
อืม
ก็มี เอาง่ายๆนะไม่มีเอกสารการเสกวัตถุมงคลสมเด็จอะไรชัดเจนเท่า95อีกแล้ว
อืม ชัดเจนครับว่างๆเข้าห้องสมุดกันบ้างนะครับ <laughs> สวัสดีพี่ยุ้ยสลีจ้า
สวัสดีครับนี่ เนี่ย เอกสารเอาง่ายๆนะ สมเด็จที่คุณเล่นกันแพงๆอ่ะยังไม่มีเอกสารชัดเจนเท่านี้เลยเพราะปี95เป็นปีสำคัญ
ใช่ ทุกวันนี้คนที่ตีตาแผ่นดินเก๊ชีวิตเจริญลงทุกวัน ผมเชื่อครับอาจารย์
อ้าวก็ถ้ายัง ไม่ขอเข้ามา ชีวิตก็น่าจะยากนะมันเหมือนกรรมติดตัว
อ่า ใช่ โอ้โห แบบนี้หลักฐานชัดเจนที่สุดแล้วครับมีบันทึก
ก็ถ้าคุณเล่นพระที่พระก็พระจะชัดเจนได้ที่หลักฐาน
อืม
ถ้าคุณเล่นพระที่คนคุณก็ไม่ต้องซื้อพระหรอกครับคุณก็ไปซื้ออะไรของเขาอ่ะ
อืม
เสื้อของเขากางเกงของเขาอะไรนะสมบัติของเขาก็ได้
อืม อืม สมเด็จทุกพิมพ์ทุกเนื้อถึงไม่เยอะมากครับแต่ สมเด็จที่ไม่ถูกพิมพ์เนื้อถึงไม่เจอเลยครับตอนนี้ในสนามครับพี่คงคาเมล่า
คนดู ใช่คุณคมพอคนดูพระสมเด็จเป็นอ่ะทุกวันนี้เราก็ไม่ค่อยจะได้สมเด็จกันง่ายๆแล้วล่ะ
ใช่
ก็เป็นโอกาสโชคดีคนที่ได้ไปก่อนหน้านี้โอสายชาร์จแบตอยู่ข้างนอกไหมวันนี้หนูไปใช่ไหมลูก
ครับ อยากดูชุดใหญ่เลยครับวันนี้
ชุดใหญ่เดี๋ยวก่อนจะไปชุดใหญ่มีอันนี้ก่อน อันนี้ไม่เอง
ลังไม้สักครู่ครับพี่
นี่
อืม
อันนี้น่าสนใจ
กูเพื่อก่อน
เพราะอันเนี้ยเป็นพระผง
อืม เออ
นี่ เป็นพระผงหลวงปู่เผือกวัดสาลีโข
อืมสร้างปี
แต่ดูสิ
อืม
นี่เหมือนว่าเหรียญที่เอามากดทำบล็อกมันจะเป็นเหรียญไม่มีเขี้ยวนะ
เออใช่โอ้โห อืม คลาสสิกมากครับเหรียญนี้ เป็นพระผงนะพี่องค์นี้
เหมือนเหรียญที่เอามากดทำบล็อก จะเป็นเหรียญบล็อกไม่มีเขี้ยวหรือเปล่า
เออ
เนี่ยเราก็ นะครับ
เนื้อแบบนี้แท้ดูง่ายเลยครับ
นี่
เอาแล้ว
ก็คือเราก็คือถ้าคุณอะ สนใจพระเครื่องคุณจะ สนใจส่องพระทุกองค์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต แต่คนที่ไม่ได้สนใจในพระเครื่องอะก็จะเอาศึกษาเฉพาะไอ้ที่ขายได้ เจอพระในบ้านแบบเนี้ย บางคนรวย รวยเลยอย่างผมอะ อย่างลูกอมเมื่อกี้อะ ถ้าผมไม่แบ่ง 3,000 อะผมแบ่งแค่เม็ดละ 6,000 7,000 อะผมรวยไหม
โอ้รวยพี่ บางครับ
ครั้งประวัติศาสตร์แน่นอนครับวันนี้ฮะ เนี่ยแล้วดูดิด้วยความที่เก่าเดิมอะ ถุงขาดหมดแล้วอะ อันนี้วัดอะไรอะ เป็นเนื้อดีด้วยนะเป็นเนื้อสบู่เลือด
วัดเจีย
นะอาจารย์เจียกสารตึก
นี่วัดเจีย
เนี่ยแล้วข้างในเนี่ย
โอ้โห เฮ้ย
ผสมผงบางขุนพรหมด้วยมั้งเนี่ย
ที่ไหนอะพี่ ชุดนี้ถุงก็เกินกินขาดแล้ว
ไม่รู้จะเหลือสมบูรณ์กี่องค์ที่ไหนใครรู้บ้าง
ขอ
นี่
โอ้โห แม่ ที่ไหนครับพี่ใครรู้บ้าง
เฮ้ย มีปูบุญด้วย
โอ้โห
รัศมี บันเทิงแล้ว
เอาแล้ว เดือดแล้ว
บันเทิงแล้ว
โอ้พี่ แหนบรุ่นแรกหลวงพ่อฤาษีองค์ไหนอะอ๋ออยู่ชุดโน้นนะพี่เดี๋ยวจะดู
บันเทิงแล้ว มีรัศมีปูบุญด้วย
แบ่งเท่าไหร่ครับรัศมี
ใจเย็นๆ เอาแบบ รอรู้วัดหรือไม่รู้วัดก็เอาเลย
แบ่งเท่าไหร่ครับสามเหลี่ยมนางพญา
พิมพ์เนี้ยไม่น่าจะหายากเลยกรุงเทพนี่ล่ะ แต่เนื้อดีมาก
ปูนาคนละข้าง มีวันสบู่เดือดด้วย
เฮ้ยเราเก็บพ่อแดงก็ได้
ไปเลย ไอโอบอกโน้ต มีล็อกเก็ตพระแดงด้วย นี่
เพลินเลยครับชุดนี้
พิมพ์เหมือนพิมพ์ก็เหมือนปูนาควัดระฆัง
ใช่ปูนาคพี่
หา
เหมือนปูนาคมาก
พิมพ์เหมือนปูนาค
แล้วเนื้อนี่ด้วย เนื้อผสมมวลสารเนี่ยจะเป็นปูนาค
พิมพ์เหมือนปูนาคเพราะลักษณะการแกะองค์พระเหมือนพระวัดระฆัง
อืม อืม
แล้วเนื้อสบู่เลือดด้วย
อืม
เอาอย่างนี้ไหม เดี๋ยวผมให้แบบไม่แพง
ปูนาคพิมพ์นางปูนาค โอ้โห
นะก็ปูนาคอ่ะก็พิมพ์นี้ก็ปูนาคเพราะเอกลักษณ์การแกะองค์พระเนี่ยล่องแขนอกขาก็วัดระฆังอยู่แล้ว
ใช่ ปูนาควัดระฆังครับนางพญา
โหยแต่ทำไมอ่ะเราก็เล่นปู่นาคกันมาตั้งนาน
โอ้โหแบ่งเท่าไหร่ครับอาจารย์ปูนา
พี่ทรงยศบอกเหมือนวัดท่าพุทรา
ค
เพราะสว่างอะ
พิมพ์มันจะไปทางวัดอินปูนาคครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเปิดให้ พอสว่างครับบูชาเหรอ โอ้โห ผม
ไม่อ่ะ ยังเป็น ปู่นาคอยู่
แล้วก็ถึง
เพราะดินเนี้ยปู่นาคเลย
โน้ตดูอย่างเงี้ยมึงเหมือนพกเงินเลยนะแต่พิมพ์นี้ไม่เคยเห็นเลย
อยากได้ครับอาจารย์แบ่งถูกๆเลย
เพราะเงิน
รู้ที่เดียวแพงครับ
ก็
500แล้วกัน
ต้องปู่นาคอ่ะอันนี้พิมพ์ปู่นาคอยู่แล้ว
โอ้โห โอ้โห พี่สลันบอกว่าปิด500แล้วกัน <laughs> ปูนะครับผมมีเนื้อสมเด็จพิมพ์เดียวกันครับพี่โกแก้มันทุกเม็ด
ใช่เพราะเนื้อในเนี่ยผ
โอ้โห
งเก่าพระสมเด็จโตทั้งนั้นเลย
ใช่ ผงสมเด็จโตเลยพี่ เป็นเนื้อสบู่เลือดปูนาครับชุดนี
นี่ นี่
้
แหวกม่านพ่อพินบันเทิงอ่ะ
เนื้อผงก็มีพิมพ์นี้สุดยอดครับพี่
อ่ะ นางปู่นาคต้องเป็นปู่นาคเพราะแล้วก็หน้าอกแขนมันช่างปู่นาคอยู่แล้ว
แบ่งเท่าไหร่ครับอาจารย์ อยากได้เลยพิมพ์นี้หายาก โอ้โหนางพญาปูนาคครับ
โอ้ยมีหายห่วงด้วยนะ
หายห่วงอะไรอ่ะพระแดงเหรอจริงอ่ะเอาไปดิ
แดงไง นี่ไง
แหม่มะมีหายห่วงพ่อแดงด้วยแล้วหายห่วงพ่อแดงจะไม่แท้ได้ไง นี่แล้ว ใช้ซ้ำด้วย
มีหายห่วงก็มีล็อกเก็ตกับพ่อแดงสองอย่างเลยนะ
พี่จรูนบอกปูนาค
ปูนาคผมก็ว่าผมว่าชัดเจนอ่ะปูนาคครับ
อยากได้ครับปูนาคเท่าไหร่อาจารย์ โอ้โห เนื้อ ปิดเท่าไหร่ครับปูนาค แจ่มจริงพี่ชุดนี้พระดีๆที่ยังไม่รู้รอคนค้นพบอีกหลายหลวงพ่อครับ ปูนาคชัดเจนพี่จรูนปัญจโรจน์บอกว่าปูนาคครับเนื้อผงก็มีพิมพ์นี้พี่พัดมงคล
ใช่ โอ้โห
ขอปิด500แล้วกัน
ปู่นาค ใครที่ไม่อยู่วันนี้นี่ น่าเสียดายเนอะ
เสียดาย
เพราะผมเชื่อว่ายังไงอ่ะก็หมดภายในเวลาอันสั้น
ไม่เหลือแน่นอนพี่
แล้วสมบูรณ์นะไม่รู้จะเหลือกี่องค์ด้วย
ใช่ นางพญาปู่นาควันละหังครับองค์นี้
ใช่เพราะผมเห็นแล้วว่าข้างในอ่ะ เนี่ย เป็นเนื้อ สมเด็จ
จบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR